ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะบุ๋มจะมาบอกเคล็ดลับที่ทำให้บุ๋มทานของหวานยังไงก็ไม่อ้วนนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ The Secret Plus นะคะ The Secret Plus ตัวนี้นะคะ แบรนด์นี้เนาะพรีเซนเตอร์ของเราก็คือ วี เจ วุ้นเส้นนั่นเองนะคะ แค่พรีเซนเตอร์ของเราก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าหุ่น shape ขนาดไหนนะคะ The Secret Plus ตัวนี้นะบุ๋มทานมาได้ประมาณ หนึ่ง เดือนแล้ว เพราะว่า หนึ่ง กระปุกนะคะ จะมีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลนะคะ แล้วก็วิธีทานนะคะก็ง่ายมากเลยนะคะ แค่ทานวันละ หนึ่ง แคปซูลนะคะ หลังอาหารเนาะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับสาวๆนะคะ ที่ทานยาลดน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นตัวไหนมาก็ตามนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าดื้อยาเนาะ มันไม่ทำให้ลดลงเลย แต่ว่าตัวนี้นะคะ มันจะทำให้น้ำหนักลดลงนะคะ แล้วก็เห็นผลได้อย่างชัดเจน และที่สำคัญนะคะ ไม่โยโย่ด้วยนะคะ จะทำให้ เหมือนกับว่ารูปร่างของเรานะคะ กระชับสัดส่วนได้ดีนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะ ก็คือสารสกัดจากส้มแขก แล้วก็มีพวกใยอาหารด้วยนะ ที่สำคัญคือทำให้เราผอมหุ่นดี แล้วก็ช่วยทำให้ผิวพรรณดีเนี่ยนะคะ เพราะว่าหนึ่งแคปซูลนะคะของตัวนี้นะ ช่วยเรื่องลดน้ำหนักเรื่องกระชับสัดส่วนแล้วยังไม่พอนะคะ ยังมีใยอาหารเสริมเหมือนกับว่าคอลลาเจนเสริมลงไปในเม็ดแคปซูลด้วยนะคะ ก็คือหนึ่งเม็ด จบเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองบุ๋มอยากแนะนำให้ลองมากเลย เพราะว่าตัวนี้มันดีนะคะ แล้วก็ ไม่โยโย่ด้วยเหมาะสำหรับคนที่ทาน ยาลดน้ำหนักมาหลายตัวแล้วเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าดื้อยาตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่จริงๆ อย่าลืมไปหาซื้อมากันได้แล้วนะคะ เป็นกล่องสีแดงแบบนี้นะ แล้วก็หรือไม่ก็สังเกตก็ได้ว่าหน้ากล่องจริงๆแล้วจะเป็นรูป วี เจ วุ้นเส้นนะคะ โอเค วันนี้มาพูดเท่านี้ละค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย